ก็เป็นห่วงเขาก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยใครวะยืมไป4 ล้านแน่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้ว่าผมพูดออกไปก็คือมันเป็นเรื่องของต้นหอมเขาเนาะแต่ก็มันเป็นเรื่องเงินนี่แหละก็มีการเสียจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการให้ก็ได้อาจจะทำงานหรือเปล่าสงสารนางผมเนี่ยนะวันก่อนเพิ่งถามเลยว่าหอมกูยืม10,000ดิมันบอกว่ากูไม่ให้ที่เวลามันอยากได้ที200,000
ว่ายังไง
ล้านนึงนะผมโอนให้มัน อย่ามาคิดเลยว่า4
เออ
ล้านมันจะเป็นผมปกติเขายืมเราครับผม
ต้นหอม
เออเฮ้ย
บ่อยมากครับผม
แสดงว่าเราดูมีฐานะ
เออ
เราดูมีฐานะหลังๆเราก็ไม่ให้แล้วนะ
เออ
เพราะข่าวมันเยอะ
ข่าวเพื่อนเราโดนยืมเงิน
พูดเองนะ
ยืมเงิน 4 ล้านเขาโยงว่าเอ้ยบอยหรือเปล่า
4 ล้าน
หมายถึงคุณต้นหอมมาเหรอ
ใช่ใช่
แล้วก็ถูกยืมเงิน4 ล้านแล้วไม่คืนเขา ผมเนี่ยนะวันก่อนเพิ่งถามเลยว่าหอมกูยืม10,000ดิ
เออ
มันบอกว่ากูไม่ให้
เออ
เรื่องเงินกูไม่ให้ที่เวลามันอยากได้ที200,000 ล้านนึงนะผมโอนให้มัน อย่ามาคิดเลยว่า4
เออ
ล้านมันจะเป็นผมเพราะ 10,000มันยังไม่ให้เลยครับ
เออ ไม่ให้เลย
สงสารนาง
เออ
แล้วงงไหมทำไมอยู่ดีมันโยงมาเป็นพี่บอย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม เคยยืมแล้วมันไม่ให้
งงไหมอยู่ดีเขาโยงมาเป็นเราเพราะว่าเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะทำไมฮะช่วงที่ผ่านมา
พี่บอยงงไหม
อะไรนะ
พี่บอยงงไหม
งงไหมว่าแบบเออ
โย งโดนโยง
ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าโดนโยงอะไรเลยครับเรื่องยืมเงิน
หรือเป็นว่าแบบ เราสนิทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะนึกถึงพี่บอยคนแรก
อ๋อโดนโยงไปก็ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผม
เออ
แต่ยืมเล็กๆน้อยๆเขาคงให้อยู่แล้วแหละแต่แบบว่าคง4 ล้านคงไม่ยืมอะไรกันขนาดนั้นหรอก
แล้วปกติเรายืมเขาบ่อยไหมคุณต้นหอมอะ
ผมว่า ปกติเขายืมเราครับผม
เออเฮ้ย
บ่อยมากครับผม
แสดงว่าเราดูมีฐานะ
เออ
เราดูมีฐานะหลังๆเราก็ไม่ให้แล้วนะ
เออ
เพราะข่าวมันเยอะ
ทำไมเราถึงมั่นใจในการให้เพื่อนยืมเพราะบางคนรู้สึกว่าเพื่อนยืมเหมือนเป็นการตัดเพื่อน
ก็เพื่อนคือต้นหอมอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกันไงแล้วก็ทุกครั้งมันก็จะมีเหตุผลเรื่องแบบ เรื่องเศร้าๆมาให้หน่อยเราก็ต้องใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยให้เขายืมอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เรายกตัวอย่างได้ไหมเรื่องอย่างที่รู้สึกว่ามาเล่ามาแล้วเล่า
แต่
ต้องให้แล้ว
ได้รู้สึกว่าอุ้ย
โอนให้เลย
ขอยืม
เพราะว่าคุณต้นหอมก็ดูมีฐานะอยู่เหมือนกัน
เออ
บอย มึงโอนให้กู200,000ก่อนเลยตอนเนี้ยพ่อกูอยู่โรงพยาบาล
เราจะไม่โอนได้ไง
เอาเขาอยู่จริง
แล้วโอนเลยแล้วโอน
พี่บอย
เออ
เลย
ๆก็ต้องโอนจริงๆก็ยังไปประหลาดใจว่า
เออ
ธนาคารมึงไม่มีเหรอทำไมต้องให้กูโอนนึกออกไหมบอกว่าโอนไปก่อนโอนไปโรงพยาบาลเลยแล้วเดี๋ยวกูคืนให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอนเข้าโรงพยาบาลไม่ได้โอนให้คุณต้นหอม
มันก็เป็น โอนให้มันนี่แหละมันก็จะโอนต่อไป
ไม่ใช่ call center ใช่ไหมตอนเขาโทรมาเป็น
ไม่ใช่ call center ฮะผมเช็คเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ถามเสร็จผมโทรกลับไปถามอีกทีว่าใช่มึงหรือเปล่า
ระแวง
แล้วเขาว่าไงเขาขอบคุณเป็นจริงจังเลยไหม
ระแวงอยู่เหมือนกัน กลัวเป็น AI ปลอมเสียงมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอนี้เขามีแบบว่าเขาไม่ได้โดนใช้หนี้4 ล้านเราได้โทรไปถามเลยว่ามึงใครยืมมึง
ถามแล้ว
โอ้ย ไม่ผิดหวัง
แสดงว่าเรารู้
ถามแล้ว
ใส่
ไม่ผิดหวัง
พอมีคำใบ้ไหม
อ๋อ
แต่
คะ
ใส่ใจแหละใส่ใจ
อยากรู้
เป็นห่วง เป็นห่วงเพื่อน
ว่าคนอย่างมันยังโดนเหรออะไรอย่างเงี้ยก็อยากรู้
คำใบ้
เล่าได้ไหมว่าทำไม
ไม่ต้องมาใบ้ไม่เอาไม่อยากไปมีส่วนหนึ่ง
เล่าได้ไหมสาเหตุทำไมก็ถึงให้ยืมทั้ง4 ล้านเพราะมันค่อนข้างเยอะ
อันนี้ยังไม่ผมต้องเป็นคนพูดเหรอเนี่ย
อยากรู้
แล้ว
ไม่ใช่
อยากรู้
แต่ไม่ต้องพูดก็ได้
เป็นคนพูดแค่เล่าให้ฟังว่า
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เหรอ
โทรไปกำลังใจเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเนี่ยเขายืมกูอย่างนี้
ยังแบบห่วงเขาไหมล่ะ
มันจะมีอะไรกลับมาที่ผมไหมถ้าผม
ห่วงไหมห่วง
พูดก่อน
พูดได้เหรอครับ
ลองพูดก่อน
ก็เป็นห่วงเขาก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยใครวะยืมไป4 ล้านแน่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้ว่าผมพูดออกไปก็คือมันเป็นเรื่องของต้นหอมเขาเนาะแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นละเอียดอ่อนกับใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมขอไม่ตอบดีกว่าแต่ก็มันเป็นเรื่องเงินนี่แหละก็มีการเสียจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราตกใจไหมทำไมเพื่อนเราใจป้ำให้ตั้ง4 ล้าน
มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการให้ก็ได้
อะไรมันเสน่หาเราหรือว่ายังไง
อาจจะทำงานหรือเปล่า
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทำงานลงทุนไปแต่ยังไม่ได้
อ
ใช
คื
่
น
อะไรอย่างนี้ครับผมน่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าผมเชื่อได้ว่าคนอย่างต้นหอมเงินสด4 ล้านไม่มีทางให้ครับ
เพราะเรา 10,000 กันเลย
แต่ทั้งเป็นน่าจะเป็นแบบวิธีอื่น
คือเราก็ต้องเปลี่ยนแผนในการบอกเขา ไม่โดยไม่ยืมเป็นชวนลงทุน
ครั้งหน้าครั้งหน้า
ครั้งหน้า
เพื่อเขาจะให้เรา
<laughs> อย่าต้องให้ถึงขนาดนั้นเลย
จริงๆพี่บอยมองยังไงกับการที่ให้เพื่อนยืมเงินหรือเพื่อนมายืมเงินเรา
จริงๆมันแล้วแต่คนจริงๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการยืมเงินอ่ะผมว่า มันเป็นสิ่งน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่สุดในการให้แต่จริงๆถ้าเพื่อนรักกันอ่ะ รู้จักกันมาหรือการถ้าเพื่อนมีปัญหาเนาะแล้วเรายังไม่มีปัญหาถ้าเราช่วยได้เราก็อยากจะช่วยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่แล้วแต่บุคคลอ่ะอย่างผมตอนที่ยังไม่มีชื่อเสียงอ่ะ ผมไปยืมใครก็ไม่มีใครให้นะ เพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเรื่องเงินมันก็คือเป็นเรื่องที่แบบ เขาเซนซิทีฟแบบไม่ยืมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามามีชื่อเสียงเราพอมีเงินอะไรเงี้ย คนมันจะเข้ามาขอยืมเงินเราเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยยุติธรรมเนาะวันที่เราไม่ค่อยมียืมคนอื่นเราไม่ค่อยได้แต่วันที่มีเนี่ยไอ้คนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเราเพื่อจะมายืมเราอะไร มันก็ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆถ้าเพื่อนสนิทกันจริงๆผมว่าถ้ามันไม่ได้เยอะมากเป็นตัวเลขมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงได้แหละแล้วก็ยืมแล้วก็คืนนะอะไรอย่างเงี้ยให้มันคือมันถ้ามันมีครั้งที่3ครั้งที่4อ่ะครั้งแรก2 3มันจะดีไงนึกออกไหมมันจะมีการ คืนเงินตรงเวลาตามที่คำพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า1ยังไม่ดีเลย3 4 2 3 4มันก็ไม่ตามมาอยู่แล้ว
ก็คือตัดเพื่อนได้ก็คือตัด
ครับ
ทุกวันนี้ยังมีแบบ
<laughs>
แล้วอย่างช่วงที่
ไม่หรอกถ้ายืมแล้วเงินมันมากจริงๆ จนมันทำให้เราลำบากอันนี้มันก็คง หนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างขออนุญาตถามอย่างกรณีแบบช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยที่มันมีข่าวแบบพี่บอยอาจต้อง
ครับ
เป็นพ่อค้า
ทำเป็นว่า
เหมือนว่างาน
เงินอาจจะไม่ได้สะพัดเหมือนเมื่อก่อน
อาจจะไม่มีสม่ำเสมออะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เรามีการยืม
ยืมไหมหรือว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ยืม
ไม่ยืมครับไม่ยืมไม่ได้ยืมใครครับยังไม่ถึงขนาดแย่ครับเพียงแต่ว่าตอนที่ออกมาพูดนั่นคือนักข่าวถามว่าช่วงนี้เป็นไงก็แค่บอกว่างานน้อย
ค่ะ อ่า อ่า
ยิ้มทำไมตอนนั้นอ่ะ
ก็แค่บอกว่างานน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงินมันไม่เหมือนเดิมเนาะอะไรอย่างเงี้ยเงินเก็บใช้เงินเก็บอยู่
มี
ประมาณนั้นผมไม่ได้แบบถึงขนาดแบบเฮ้ย
ไม่มีเลย
สิ้นหวังแล้วชีวิตต้องไปเที่ยวยืมเงินจนคนอื่นมาเพื่อดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้นครับก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็เลย คืองานมันน้อยไงมันก็เลยกลายเป็นต้องเริ่มต้นธุรกิจใหม่เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราอยู่วงการมานานอ่ะ20 ปีเราไม่เคยเจอแบบนี้ไงไอ้แบบที่แบบอยู่ดีๆงานมันหายไปเลย 90% อะไรเงี้ยพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องก็ต้องปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจอื่นไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
คือถ้าเป็นไปได้พี่บอยจะไม่เอ่ยปากยืมเงินใครเลยถ้าไม่แบบสุดจริงๆ
จริงๆถ้าไม่สุดจริงๆก็คงไม่ เอ่ยปากนะครับไม่เอ่ยปากเพราะว่าผมก็เข้าใจได้แหละว่าการที่จะไปยืม ใครเนี่ยมันก็คงลำบากเพราะว่าผมว่าทุกคนมันก็ลำบากกันหมดอะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้มันก็คงไม่มีใครแบบสบายหรอกหรือว่า เขาแต่ละคนมันก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองเนาะเราจะไปยืมเงินเขาเราก็ไปเพิ่มภาระให้เขาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ขนาดจะมายืมเงินเราเราก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยภาระเราตอนนี้มันก็แน่นๆแล้วนะอย่าต้องให้ต้องแบบอะไรเลยแต่ถ้ามันจะกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตมากก็โอเค แต่ไม่ต้องมาดีกว่า
แจ้งไว้ก่อนเลยแจ้งไว้ก่อน
พูดไปแล้วไงไม่ต้องมาดีกว่า
อย่างตอนนี้มีธุรกิจอะไรบ้างที่
ก็ตอนนี้ก็ยังมีบริษัทดีว่าบายบอยพิษณุอยู่นะครับก็เป็นบริษัททัวร์เป็นทัวร์ private เนาะก็ยังจัดอยู่นะครับก็ใครสนใจก็ ติดต่อผมได้ครับแล้วก็ยังมีร้านม่อนบอยก็ยังเปิดอยู่ก็4 เดือนแล้วครับก็ช่วงนี้ม่อนบอยก็ฝากด้วยสำหรับคนชอบกินปลาแซลมอนชอบกินแซลมอนดองกุ้งดองแล้วก็พวกแบบหมี่คลุกปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วช่วงนี้พยายามจะไปเปิดบูธไปอย่าง บ่อยๆให้แบบมีช่องทางออฟไลน์ในการแบบขายของให้คนที่อยากจะมาซื้อของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณครับ
ขออีกเรื่องหนึ่งกับภาพครอบครัวที่น่ารักนะครับที่แชร์ร่วมกัน
อ๋อครับ
ตอนนั้นเราได้ตกลงกันหรือว่ายังไงบ้างคะหรือว่ามันจะเกิดภาพ
อ๋อไม่ใช่คือจริงๆแล้วว่าผมกับอแมนด้าเองอ่ะเรา ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะแต่เรายังมีลูกคนเดียวกันอะไรเงี้ยเรายังต้องช่วยกันดูแลเขาแล้วก็ เราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันอะไรเงี้ยทุกวันผมก็ยังต้องโทรหาเขาเพื่อจะคุยกับเฟยาอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันเลี้ยงแต่ก็อยากจะบอกว่าจริงๆจริงๆอแมนด้าเองเขาก็เป็น super mom เนาะ ผมก็คิดว่าถ้าผมไม่มีเขาผมก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกให้ดีอย่างนี้ได้ยังไงเนาะมันก็เหมือนกับ เหมือนเขาเลี้ยงลูกแล้วเราก็เลี้ยงด้วยวันไหนแบบถ้าเขาผมว่างผมไม่มีงานอะไรเงี้ยผมก็จะเอาลูกมานอนด้วยสัก 2-3 วันแล้วก็เอาไปส่งโรงเรียนเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะไรเงี้ยส่วนเขาเองก็ไปส่งไปรับคือเราจะคุยกันตลอดครับคุยกันตลอดว่าพัฒนาการลูกตอนนี้เป็นยังไงเราจะเลี้ยงเขาไปในทิศทางไหนดีเรียนพิเศษอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็พอมันมีงานอะไรที่มันเป็นงานพิเศษของลูกอ่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่า ลูกก็คงอยากเห็นพ่อแม่มาดูโชว์ของตัวเองเนาะมาดูเราเต้นมาดูเราทำกิจกรรมของโรงเรียนอะไรเงี้ยผมว่าไอ้ความเนี้ยมันผมว่ามัน เวลามันจะผ่านไปเร็วมากอะผมอยากใช้เวลานี้กับลูกให้ดีที่สุดให้เป็น ต่อให้เรามีปัญหากันเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกมีปมด้อยหรือทำให้เขามีความสุขลดลง
อืม
เราก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดด้วยการที่แบบ cheer up เขาเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็สนับสนุนเขาในวันที่เขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันก็เลยเกิดภาพนั้นมา
แต่ว่าเราไม่ได้มีการแบบแบ่งเวลาว่าฉันจะอยู่กับลูกเวลา
ไม่แล้วแต่วันเลยครับแล้วแต่วันเลยครับใครว่างก็ช่วยกันเลี้ยงอะไรเงี้ยครับไม่ได้มีจะต้องกี่วันเธอเอามาอยู่ชั้นกี่วันอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มันเราก็ต้องปรับให้ตรงตามงานของผมด้วยเพราะว่า
อืม
งานของผมเองก็มันก็เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นงานประจำเนาะ
อืม
มันไม่ได้เป็นงานเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็ยังทำหน้าที่พ่อให้เต็มที่จนสุดทาง
ต้องสุดทางอยู่แล้วครับเพราะว่าผมรักลูกมากแล้วก็ผมก็อยากให้ลูกเป็นเด็กที่ดีที่สุดโตไปในอนาคตและเป็นเด็กที่มีความสุขมากที่สุดอะไรเงี้ยอะไรที่ผมทำได้ผมก็ต้องทำ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ